สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ นะสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกประจำในวันพุธที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แรมสามค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีขาน ในวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ เมื่อคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ ห้ามทำการมงคลในวันนี้ เพราะว่าเป็นดิถีพิฆาตนะครับ เออให้ฤกษ์ไม่ได้ด้วย นะ ประจำในวันนี้นะครับ แต่ถ้าท่านใดที่สนใจจะดูฤกษ์ดูยามทำการมงคลต่างๆ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับ ก็จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะ เออ นะ เพราะฉะนั้นชะตาชีวิตของคนเรา ทุกคนก็ต้องสู้ต่อไป เดินหน้า นะ เออ อย่าทุกข์เศร้าหมองนะครับ แต่ต้องเดินหน้า นะ ต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา ทุกข์ก็หนอ สุขก็หนอ นะครับ โอเค อันนี้ เดี๋ยวถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ หรือเสริมดวงชะตาด้านโชคลาภ นะครับ หรือแม้กระทั่งเสริมดวงชะตาด้านสุขภาพเนี่ย ก็น้ำสปอร์เห็ดหรือจือแรงสกัดตาหลินจริน นะ เอ่อ ช่วยให้คุณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้น ไว้ให้ได้เลยนะครับนะ โอเคนะครับ อันนี้ ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของความฝันกันก่อน สำหรับผู้ที่ฝันในแรมสามค่ำ เป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไร นะในดวงชะตานะครับ มาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้า ชุดใหม่ประจำในวันพุธมีสุขมากนะ สระหัวใหม่ในวันพุธ จะเป็นความตัดผมใหม่ในวันพุธจะเกิดทะเลาะวิวาทตัดเล็บวันพุธเจริญสวัสดี ทาน้ำมันในวันพุธถือว่ามีสีดีสวัสดีในดวงชะตา นะครับนะ โอเคมาถึงเสียงเซียมซี่นะประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน นะเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ เออสาธุ ใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยคิดสิ่งใดสมหวังในทุกพานรวยนะบัดนี้เธอสาธุรวย เออ ได้เซียมซีใบที่สิบสามนะครับ ช่วงชะตาท่านในช่วงนี้หากมีเกณฑ์การร่วมมือหรือ ทำหุ้นส่วนเข้าธุรกิจกันเนี่ยจะประสบความสำเร็จ นะครับแต่คุณไม่ควรที่จะยึดอารมณ์ของตัวเองเป็นใหญ่มากจนเกินไป นะครับเพราะอาจจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้นะ สิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้จะได้รับความสำเร็จ นะครับเออก็ถือว่าดี พูดถึงในเรื่องของความรัก ความรักของคุณในช่วงนี้ก็ถือว่าราบรื่น มีความสุขเพราะต่างฝ่ายมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน นะครับเออบางคนก็อาจจะคิดถึงกันก็แล้วแต่นะ ต่อมาธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะหากร่วมลงทุนกับผู้อื่นก็จะได้รับผลประโยชน์ที่ดีมากนะครับ พูดถึงเรื่องการสมัครงาน ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงาน นะครับ คะแนนสอบของคุณในวันนี้นะก็ถือว่าคะแนนดีนะคะแนนสอบก็ถือว่าคะแนนดี นะครับมาถามในเรื่องของดวงชะตาด้านสุขภาพเนี่ย นะในช่วงนี้ก็ถือว่า โรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยก็ต้องดูแลอย่างต่อเนื่องคุณก็มีโอกาสหายได้เป็นปกติ โรคที่ระวังเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจแล้วก็ ระบบทางเดินหายใจ ก็ถือว่าสำคัญนะ ก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวคุณเองด้วยนะครับ โอเคนะอันนี้เดี๋ยวต่อมาเลยมาถึงช่วง ปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันอย่างรวดเร็วเลยนะครับเเพราะฉะนั้นในวันนี้มาพูดถึงเรื่องของสีก่อน นะวันพุธเนี่ย นะใครคนเกิดวันพุธยกมือขึ้น นะใครเกิดวันพุธยกมือขึ้นสีที่ควรเว้นเนี่ยให้เว้นสีชมพูนะ เว้นสีชมพู สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีเขียวฟ้าดำส้ม สีที่ดีที่สุดเลยนะครับ ก็คือสี ทองสำริดสีดำได้ นะ เหลืองก็ได้ส้มก็ได้นะครับ ทิศที่เดียวจะมีทิศตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณนะครับมาพูดถึง ตามวันเกิดก่อนคนที่ไม่ดีคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารถือว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นกาลกิณีประจำวัน ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกโทสะ นะครับโน่นนี่นั่นถ้าคุณใช้โทสะเนี่ยอาจจะเกิดความเสียหาย แต่คุณต้องใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวเข้าไว้ดีที่สุด นะต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเครื่องจักรเครื่องยนต์ด้วย นะครับแต่คนดีสุดคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน คนเกิดพุธกลางคืนถือว่าคุณจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดี ในดวงชะตานะครับคนเกิดในวันอาทิตย์ถือว่าคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามความมุ่งมั่นให้มากถึงจะประสบผลความสำเร็จ ต่อมาคนเกิดในวันจันทร์คุณจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี จากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับแต่ต่อมาคนเกิดในวันพุธ กลางวันถือว่าคุณจะมีเกณฑ์การเจรจา พูดคุยหรือการทำธุรกรรมนิติกรรมสัญญาต่างๆก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีต่อมาคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ถือว่าให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพเกี่ยวข้องกับการปวดตามข้อลำไส้ภูมิแพ้ นะครับ ต่อมาคนเกิดวันพฤหัสก็จะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพอย่างเกรงคุณ นะคนเกิดวันศุกร์ก็ถือว่าคุณจะมีเงินมีทองประสบผลความสำเร็จ นะครับเออมีเงินมีทองก็ดีแล้วจะได้ไม่มีปัญหาอะไรมากมาย นะในดวงชะตาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอิทธิพลของดวงดาวในวันนี้อาจารย์ก็ดูให้คุณสแกนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ดีขึ้นนะนะเออนะครับ งั้นในวันนี้เนี่ยก็จะมีดาวจันทร์ทับราหูช่วง ตีสามยี่สิบแปดนาที จะมีเรื่องกระทบใจ นะครับระวังเรื่องหนี้สินอาจจะมีปากเสียงต้องระมัดระมัดระวังไว้ด้วยนะ และจันทร์ก็จะย้าย จันทร์ย้ายเป็นมหาอุดช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบสามนาทีเนี่ยนะครับมหาอุดก็วาสนาสูงส่ง ทำอะไรก็ประสบประสบผลความสำเร็จ นะครับแต่ดวงชะตาขึ้นเร็วก็ถือว่าลงเร็วนะ แล้วก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะอย่าใช้ชีวิตประมาทมากจนเกินไป งั้นอาทิตย์เอาดาวจันทร์ไปอยู่ราศีพฤษภ เล็งชาวราศีพิจิกเนี่ย ก็ถือว่าในวันนี้ก็ถือว่าดีนะครับแต่ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะในดวงชะตาเนี่ย อันนี้เดี๋ยวจะมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันเลยนะครับ ชาวราศีเมษในด้านของการงานของคุณเนี่ย นะอิทธิพลดาวการงานคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเดินทางโยกย้าย นู่นนี่นั่นนะครับคุณก็ยังมีเกณฑ์การเดินทาง อยู่แล้วนะส่วนด้านการเงินก็มีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ความรักในช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะในดวงชะตาของคุณนะครับเออให้ระวังในเรื่องของเพื่อนฝูงไว้ใจไม่ค่อยได้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภถือว่าชะตาชีวิตของคุณในด้านของการงานอิทธิพลดาวราหูยังอยู่วินยังอยู่วินาศ การงานเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับเออคอยตรวจสอบดูแลระมัดระวังให้ดีที่สุดพฤหัสบดีก็ช่วยเหลือส่งเสริมคุณ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับส่วนด้านการเงินการทองเนี่ยก็ถือว่าได้เงินนะนะ เออในในดวงชะตาของคุณเนี่ยแต่พอได้มาก็จ่ายไปด้วยเช่นกันนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยถือว่าชะตาชีวิตของคุณเนี่ยนะครับวันนี้ไม่ค่อยดีให้ระวังในเรื่องความเสียหายต่างๆนะอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นหรือการถูกละเมิดสิทธิ ส่วนบุคคลของคนอื่น นะในด้านของ การงานเนี่ย วันนี้การงานก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ดี นะครับความรักคู่ครองก็ช่วยเหลือด้านการงานได้ ส่วนด้านการเงินก็ถือว่าคุณจะมี โชคลาภด้านการเงินที่ดีแล้วก็จะเป็นที่ยอมรับในสังคมด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณในด้านของการงานเนี่ยกรรมะเป็นวินาศ งานมักพบกับความเสียหายนู่นนี่นั่นหรือคุณอยู่เบื้องหลังที่ดีจะดีที่สุดในด้านของการงาน นะครับส่วนด้านความรักของคุณเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับเออหรือสุขภาพร่างกายของคู่ครองคุณอาจจะยังไม่ค่อยดี นะครับส่วนด้านการเงินการทองต้องขยันให้มาก ถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะครับเออในดวงชะตาต้องขยันนะนะ ทำมากได้มากนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ ชาวราศีสิงห์ถือว่าดวงชะตาคุณในด้านของการงานเนี่ย นะครับคุณจะได้เงินจากงานนะถือว่ามีความมั่นคงในระดับหนึ่ง นะส่วนด้านการเงินก็ถือว่าได้ นะครับความรักคู่ครองก็จะนำโชคลาภมาให้ นะถ้าคุณมีความขยันขันแข็งดีที่สุดเนี่ยโชคลาภก็จะมีเข้ามาคุณอยู่แล้ว นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับแต่สุขภาพร่างกายคุณก็ต้องดูนิดนึงเพราะพฤหัสบดียังเป็นมรณะอยู่บางคนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหาสาเหตุไม่พบไปหาไปหาหมอหมอรักษาก็ยังไม่หายดีนะ เออก็ต้องตรวจเช็คมากกว่าหนึ่งหมอนิดนึง อย่างที่บอกนะเออ ต่อมาชาวลัคนาราศี กันชาวราศีกันถือว่าดวงชะตาคุณ ในวันนี้ในด้านของการงานเนี่ยประสบความสำเร็จดี นะครับเออขยันขันแข็งหนักเอาเบาสู้ลุย นะไม่ต้องเกรงกลัวต่อสิ่งใด นะครับเออในเรื่องของปัญหาอุปสรรคเข้ามาก็ต้องแก้ไขให้ดีขึ้น คุณจะประสบความสำเร็จ นะดาวพฤหัสบดีเล็งคุณเนี่ยส่งกระแสดีอยู่แล้ว นะครับแต่ขอให้คุณทำให้ดีให้ดีที่สุดละกัน นะในด้านของการงานชีวิตความเป็นอยู่นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณในด้านของการงานเนี่ยนะครับ กรรมมรณะคุณมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารงานทางไกล นู่นนี่นั่นต่างถิ่นต่างแดน นะครับถือว่าการเงินเนี่ยก็ถือว่ามีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ มีโอกาสได้นะแต่มันก็จ่ายด้วยเช่นกันในวันนี้ นะครับความรักก็ต้องระวังในเรื่องของการมีปากมีเสียงกันนิดนึง ในดวงชะตานะแต่ชาวราศี ตุลเนี่ยคุณจะมีโชคลาภอย่างไม่คาดฝันไม่ต้องห่วงเพราะฉะนั้นพยายามนิ่งๆเข้าไว้นะครับสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าไว้ดีสุดเดี๋ยวมันจะมามาเองโชคลาภนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ชาวราศีพิจิกดวงคุณในด้านของการงานเนี่ยถือว่า ดวงคุณเนี่ยนะครับการงานต้องขยันขันแข็งให้มากจะประสบความสำเร็จ การเงินวันนี้ทำธุรกรรมก็ผ่านประสบผลความสำเร็จดี ในดวงชะตา นะเออเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเดินทางทางไกลนู่นนี่นั่นก็ต้องตรวจเช็คสภาพอากาศนิดนึงและไม่ควรหักโหมการทำงานมากจนเกินไปอาจจะส่งผลเสียหายในเรื่องของสุขภาพได้ นะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ เออ ต่อมา ชาวลัคนาราศี ธนูชาวราศีธนูถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตา การเงินจะได้เงินจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดน นะครับแล้วก็ระมัดระวัง อุปสรรคปัญหาหรือการทะเลาะกับหุ้นส่วนนี่นะ นะคือชาวราศีธนูเนี่ยมักจะมีปัญหาทะเลาะ เรื่องความรัก โน่นนี่นั่นก็ต้องใจเย็นซิมหนึ่งเลี้ยง อย่าใจร้อน นะครับเออด้วยเหตุด้วยผลแต่การงานคุณเนี่ยประสบผลความสำเร็จดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับนะ โอเคต่อมาชาวลัคนาราศี มังกร ชาวราศีมังกรถือว่าชะตาชีวิตของคุณเนี่ยในด้านของการงานเนี่ย นะดาวศุกร์ก็จะประสบความสำเร็จดี นะครับในดวงชะตาส่วนการเงินก็ถือว่ามีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับ ญาติพี่น้องทรัพย์สินต่างๆนู่นนี่นั่นคุณก็จะมีโชคลาภมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาด้วย นะแล้วก็ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับไม่ช่วงไม่ควรใช้อารมณ์ นะพยายามใช้สติแล้วก็คบผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไว้ดีที่สุด นะของชาวราศีมังกรนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมเนี่ยถือว่าชะตาชีวิตของคุณในด้านของการงานเนี่ย อังคารอยู่ปุตตะการงานวันนี้ไม่ค่อยดี คุณอาจจะมีปัญหาทะเลาะกับบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่าแต่การเงินของคุณเนี่ยถือว่าดีมีโอกาสได้เงินได้ทอง นะครับเออในเรื่องคู่สัญญาของคุณอาจจะไม่ค่อยที่จะดีนัก นะเออต้องระวังเรื่องคู่สัญญานิดนึงนะครับความรักอาจจะไม่ค่อยราบรื่นในช่วงนี้สักเท่าไหร่แต่คุณก็มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองที่ดี นะครับเออในดวงชะตาของคุณนะ <coughs> ต่อมา ชาวราศีมีน ชาวราศีมีนเนี่ยถือว่าชะตาชีวิตคุณเนี่ยดาว การงานกุมรักอยู่งั้นการงานคุณประสบผลความสำเร็จดี นะครับการเงินจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่โอ้ยญาติพี่น้องเอารัดเอาเปรียบระวังทรัพย์สินจะเสียหายนะครับเออในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็วางแผนในเรื่องของการเงินการทองให้ดี นะส่วนในด้านของความรักก็ถือว่าคู่ครองเนี่ยมีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายในดวงชะตาคุณต้องใช้เหตุใช้ผลในการพูดคุยกันถึงจะดีนะเออไม่ควรใช้อารมณ์นะครับแล้วชาวราศีมีนของคุณเนี่ย หลายคนเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะ ผู้ใหญ่จะช่วยเหลือสนับสนุนคุณเต็มที่ไม่ต้องห่วงนะครับ โอเคนี่ครบสิบสองราศีแล้วเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมว่าดวงชะตาของคุณในนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ ชุบใบที่สอง ชุบใบที่สามโอเคเวลาสิบวิเริ่มเช่นหัวทาสีหัวฉีดปวดก็จับใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ปะ สามไม้เท้านะครับในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยดีการนำเข้าส่งออก ก็ประสบความสำเร็จ นะการเงินคุณจะมีผลกำไรที่ดีจากมานะครับความรักของคุณเนี่ยก็มีโอกาสเข้ามาอยู่เรื่อยๆคุณก็ไม่ได้ปิดอะไรในเรื่องของความรักนะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ปะ อัศวินถือเหรียญเรื่องนี้ของการทำมาค้าขายเนี่ยถือว่าดีนะจะมีผลกำไรที่ดีในดวงชะตาของคุณ การเงินก็หมุนเวียนดี นะส่วนในด้านของความรักเนี่ยคุณ กำลังมีโอกาสที่ดีในเรื่องของความรักนะครับเออจะมีคนเข้ามาหาคุณอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงนะ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่ สามคุณได้ปะ เด็กถือดาบนะถือว่าดวงชะตาคุณในช่วงนี้อาจจะมีคนคอยแอบดูแอบส่องคุณนู่นนี่นั่นหรืออยากรู้อยากเห็น นะครับในด้านของการงานไม่ควรรีบร้อนมากจนเกินไปบางคนก็คิดอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากเปลี่ยนงานย้ายงาน นะส่วนด้านการเงินการทองเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาอยู่ นะครับความรักของคุณในช่วงนี้ก็อาจจะห่างกันสักระยะหนึ่ง นะครับเออเพื่อให้อะไรอะไรมันดีขึ้นแล้วค่อยเริ่มต้นใหม่นะในสิ่งต่างๆในด้านของความรักนะครับ โอเคครบสิบสองราศีแล้วถ้าใครสนใจจะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ